ดีค่ะ Mummy Tanya ค่ะ หายไปนานมากเลยนะ เพราะว่า ยุ่งๆนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าโรงเรียนปิดเทอมแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้ มาถ่ายวิดีโอหรือว่าอัดคลิปหรืออะไรนะ หรือว่า ทำวิดีโออย่างเงี้ยเวลามันไม่ค่อยมีนะ แต่ตอนนี้เด็กๆเขากลับไปที่โรงเรียนแล้วเราก็มีเวลามากขึ้น จะบอกว่าหม่ามี้ไปตัดผมมาเมื่อวันอังคาร แล้วมันสั้นอะมันสั้นมากจนแบบไม่มีความมั่นใจในตัวเอง คือ3วันที่ผ่านมานี่เวลาเดินไปไหนนี่คือจะแบบก้มลงตลอดเลย <laughs> เพราะมันสั้นนะคะมันสั้นมากๆเลย ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าผมที่สั้นเนี่ยมันเข้าหน้ามากขึ้นนะคะ ก็เลย ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วก็เดี๋ยว วันนี้ลองทำคลิปดูดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวหม่ามี้จะออกไปเก็บผ้านะ เก็บผ้าปูที่นอนข้างนอก แล้วก็จะเอาขึ้นไปเก็บข้างบน หลังจากนั้นก็จะเอาคารี่นะคะ หมาไปเดินเล่น วันนี้เพราะว่าหม่ามีเพิ่งกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวจะเอา คารี่ไปเดินเล่นนะคะ ก็ไปตาม ทางเดิมนะคะ พาไปตามทางเดิมเดินลงไปแล้วก็ข้ามเขาแล้วก็ไปอีกเขาหนึ่งนะคะ เดินไปอีกลูกหนึ่งฝั่งตรงกันข้ามนั่นเอง ก็เดี๋ยวไปตากผ้าก่อนนะคะ ไปตากผ้าเสร็จแล้วเดี๋ยว เอาผ้าขึ้นไปเก็บข้างบน แล้วก็เดี๋ยวเอาหมาไปเดินเล่นค่ะ จะมาเก็บผ้าปูที่นอนเข้าตู้นะคะ เด็กๆได้นอนผ้าปูที่นอนใหม่นะคะ นี่จริงๆเปลี่ยนไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา วันศุกร์ก็เปลี่ยนอีกแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะ เติมน้ำนะคะ ขวดน้ำให้คารี่ก่อนนะคะ แล้วก็ พาคารี่ไปเดินเล่นนะคะ คารี่มันร้องหญิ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 ง เมื่อไรมามีจะเสร็จสักทีนะ รอไม่ไหวแล้วนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว คารี่เข้ามา เดี๋ยวเราก็จะเอาคารี่นะคะจัดการคารี่เรียบร้อยก่อน ก็คือคารี่กำลังจะออกไปเดินเล่นนะคะคารี่จะออกไปเดินเล่นก็จะต้องมี นี่ค่ะ เป็นคล้ายๆกับ พันคอนะคะเป็นของคารี่ที่ซื้อมา ดีใจนะคะเวลาจะไปเดินเล่นจะดีใจแบบนี้เลย ลาบาดื้อนะคะ ลาบาดื้อ ชื่อคารี่อายุ3 ขวบค่ะ ค่ะรู้แล้วลูก หนูคือลาบาดื้อนะคะ ก็เดินมาถึงตีนเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามถนนนะคะ คารี่ คารี่ นี่นะคะ Trouble ของเรานั่นเอง ลาบาดื้อนะคะดื้อจริงๆเลย ไป ดูถนนก่อนมองซ้าย มองซ้ายมองขวาก่อนลูกมองซ้ายมองขวาก่อน มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังลูกรถมา ไปรถผ่านไปแล้วค่ะ ไป เดี๋ยวเราจะเดินให้ปลอดภัยก่อนนะคะเราเดินเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้จะมีลำธารด้วย เป็นลำธารนะคะนี่ก็คือวิวนั่นเอง คารี่เขารู้ทางเขาดีมากๆเลยล่ะค่ะ คารี่มานี่ลูก sit sit ดีใจจริงๆเลย นี่นะคะ คนแถวนี้เขาก็รู้จักคารี่กันหมดนะ เขารู้จักคารี่นะคะ เป็นลาบาดื้อแถวนี้ นะเขารู้จักคารี่กัน คารี่เชือกตึงมากเลยลูก เชือกตึงมากเลยลูก เดี๋ยวจะมีแกะด้วยนะคะเห็นแกะก็ไม่ได้อีก เห็นนกก็ไม่ได้นะคะ เห็นนกก็หืมเลย ถ้าเห็นนกก็จะ วิ่งไปจับนกนะคะ เพราะว่า หมาพันธุ์นี้พันธุ์ลาบราดอร์เนี่ย เขาค่อนข้างจะชอบจับนกอยู่แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นแกะนะคะ แกะข้างทางนั่นเอง นี่ค่ะ นี่ คารี่ค่ะ Sit sit ค่ะ sit sit คารี่ sit ถ่ายรูปกับรางรถไฟหน่อยนะ ไปต่อค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะให้มาดูวิวตรงนี้หน่อยนะคะ จะให้ดูวิวค่ะ วันนี้ก็มีลมเชียว คารี่ก็อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ไฮแลนด์ค่ะ จริงๆแล้วสกอตแลนด์ไฮแลนด์เนี่ยถือว่าสวยมากๆเลยนะ มันมี ภูเขาเยอะจริงๆเลยนะแต่ว่า town ก็มีค่ะ town ก็เยอะมากๆเลยเหมือนกัน ตัวเมืองก็เยอะนะคะแต่พอดีว่าหม่ามีเนี่ยอยู่ชานเมืองหน่อยนะคะ ภาคเหนือที่ออกมาชานเมืองหน่อยออกมาจาก อินเวอร์เนส นะคะ หน่อยก็เลย ได้อยู่ในที่ที่อากาศดีๆนะคะแล้วก็ ธรรมชาติ นั่นเองนะ ธรรมชาติล้อมรอบนะคะสวยไหมเอ่ย บ้านหมามีก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ <laughs> ก็สวยมากๆนะคะทางตรงนี้เป็นทางที่หมามีเนี่ยใช้ เดินคารี่เป็นประจำหรือว่าพาเด็กๆมาเดินด้วยนะคะเป็นประจำเลย และยิ่งวันไหนอากาศดีนี่นะคะหมามีก็ มาเดินบ่อยเลยค่ะเราก็จะมากินน้ำกันหน่อยนะ หิวน้ำนะคะ อันนี้เป็น ที่ให้คารี่ได้กินน้ำนะคะ คารี่ก็ชอบมากๆเลยนะ ชอบไอ้ แก้วน้ำเนี่ยตัวนี้มากๆเลยค่ะ แรกๆไม่กล้าใช้นะแต่ตอนนี้โอ้โหพอเห็นปุ๊บรู้เลยว่าจะได้กินน้ำนะคะ โอเคค่ะอีกนิดนึง อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง อันนี้ก็โปะโปะโปะหน่อยนะคะมันร้อนจริงๆเดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำคารี่นะคะเราถึงบ้านแล้วก็จะมี แชมพูค่ะ แล้วก็มี ฝักบัวค่ะนะ ค่ะก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหม่ามี้ก็มานั่งแล้ว เดี๋ยวประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะลงไปรับเด็กๆแล้วค่ะเพราะว่าเด็กๆก็จะมีเรียนว่ายน้ำเด็กๆก็จะมีว่ายน้ำนะคะ วันนี้เป็น ว่ายน้ำกันเองนะคะ ก็ อากาศร้อนมากค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ไปแล้วนะว่ายน้ำเนี่ยวันนี้แต่สุดท้ายก็ต้องไปนะคะ เพราะว่ามันร้อนจริงๆ แล้วก็เด็กๆก็อยากไปว่ายน้ำด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวหม่ามี้ดื่มทีก่อนนะคะ แก้วหนึ่ง แล้วก็ขนม นะคะ แล้วเดี๋ยว ค่อยลงไปรับเด็กๆกลับมาจากโรงเรียนนะคะ แล้วก็ไปว่ายน้ำค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อ fish and chips นะคะ คนต่อคิวยาวมากเลย โอ้ยกว่าจะได้กี่โมงนะเนี่ย ร้านนี้ popular มากนะคะ อร่อยมากๆเลยอ่ะ fish and chips นะคะ โอ้โห ก็จะได้กี่โมงอะเนี่ย คนเยอะจริงๆเลย ได้แล้วค่ะ fish and chips ค่ะ ได้มาแล้ว
Yes, yes, yes.
รอครึ่งชั่วโมง <laughs> ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอากลับไปให้ daddy กับเด็กๆกินที่บ้านนะคะ ร้านนี้อร่อยมากขอบอกนะ คนต่อคิวเยอะก็เพราะอร่อยไงคะ <laughs> เราก็ยอมต่อคิวนะ คือเราก็ยอมต่อคิวอย่างมีความสุขเพราะว่าร้านนี้อร่อยค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เด็กๆกำลังทาน fish and chip ค่ะของเจมนี่ค่ะ คือบางทีวันศุกร์เนี่ยก็หม่ามี้ก็ต้องพาเด็กๆไปว่ายน้ำใช่ไหมคะ แล้วมันก็ late การที่เราไปซื้อ fish and chips เนี่ยมันก็ง่ายดีค่ะ แบบมื้อเย็นนะคะ ของเจมจะเป็น fish and chips เลยค่ะ ร้านนี้อร่อย ส่วนของสตีเวนก็จะเป็น haggis นะคะ นี่ค่ะ haggis สตีเวนชอบกิน haggis มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมามีโชว์ haggis นี่ค่ะของสตีเวนจะเป็น haggis เป็นมันจะมีเนื้อแกะนะคะสตีเวนชอบกิน haggis มากๆเลยค่ะ สตีเวนเอาซอสราดตรงนี้นะคะ มามีก็ขอลาคลิปนี้ไปด้วยเด็กๆทาน fish and chips นะคะ ก็ทานอร่อยมากๆเลยนะ ส่วนคลิปหน้าหม่ามีกับเด็กๆจะมาทำอะไรนะคะ ก็ติดตามนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ